สวัสดีครับ คลิปนี้พามาแกะกล่อง Ophtus นะครับ Retina X Clear คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ครับ แต่ว่าอยากทำไม่เฉย เพราะว่าตอนที่ตัวเองหาในรีวิวนะครับ ช่องอื่นๆทำดีมากครับ ช่องใหญ่ๆนะครับ ช่องในอาร์มนี่ผมดูคนแรกเลย แต่ว่าผมตัดสินใจไม่ได้เพราะมันมีหลายรุ่นมากๆนะครับ ที่สำคัญก็คือ เลนส์ มันมีอยู่ 2 แบบก็คือ Armor กับ X Clear ใช่ไหมครับ แล้วมันมองเวลามองเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันเหลืองขนาดไหนนะครับ วันนี้ก็เลยได้พิสูจน์แล้วแหละนะครับ ก็เลยอยากจะทำคลิปนี้มานะครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์ มารีวิวแกะกล่องกันครับ สั่งจากออนไลน์ ซึ่งแว่นของ Ophtus เนี่ยครับ มันก็มีหลายรุ่นเนาะ เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่รุ่นที่ถูกที่สุดไปแพงที่สุดแล้วกันนะครับ ตัวแรกเป็นรุ่น Zero นะครับ JR นะครับ ถ้ามี JR ก็คือสำหรับเด็กนะครับ หรือสำหรับคนที่หน้าเล็กนั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็คือเป็นรุ่น Zero เหมือนกันนะครับ Zero ตัวนี้นะครับจะเป็นสำหรับผู้ใหญ่นะครับ หรือว่าคนที่หน้าใหญ่แบบผมเนี่ยก็ต้องใช้รุ่นนี้นะครับพวกนี้อยู่ราคาที่ไม่เกิน 2,000 นะครับ ตัวต่อมาครับ 2,000 นิดๆนะครับก็คือรุ่น Nebula นะครับรุ่นต่อจาก Nebula ก็จะมีรุ่น Hover นะครับ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับจะมีแบบแฟชั่นด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเลนที่ซึ่งก็จะเป็นสีชมพูมีการไล่เฉดสีนะครับ เป็น Retina X Blush นั่นเองนะต่อมาจะเป็นรุ่น Hover นะครับ แล้วก็ต่อมาเลยนะครับ ตัวที่ระดับ 3,500 ขึ้นไปนะครับ มีตัวที่ดังๆเลยก็คือรุ่น High นะครับ รุ่น Light Line นะครับ รุ่น Light Line แล้วก็ตอนนี้มาใหม่นะครับที่ฮิตมากๆเลยในหมู่สตรีมเมอร์นะครับ ก็คือรุ่น Falcon นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Spitfire นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเท่มากๆเลยนะครับ ทีนี้พอเลือกรุ่นได้แล้วก็เลยเอารุ่นที่ถูกที่สุดนี่แหละ พอรุ่นที่ถูกที่สุดแล้วมันก็จะดันมี 2 เลน 2 แบบอีกนะครับ ก็คือ X Clear กับ X Armor นะครับ X Armor นี่ไม่รู้ว่ามันเหลืองขนาดไหนนะครับ ก็เลยถ้าใครอยากรู้ว่ามันเหลืองขนาดไหนลองเปิดจอขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดแบบถนอมสายตานะครับ จะรู้ว่า เวลาเราใส่แว่นแล้วมองจอมันเหลืองขนาดไหนนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ ใกล้ๆเคียงกันนะครับ แล้วก็วันนี้เรามารีวิว X Clear นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเลือก X Clear นะครับ ก็เป็นแว่นที่หลายคนที่ใช้แล้วก็ติดใจเนาะ รอบนี้ก็เลยเลือก X Clear มานะครับ เอาตัวใสๆเลย ผมไม่ชอบมันที่มันเหลืองเกินไปนั่นเอง พอดีตัวเองทำกราฟิกด้วยครับ โอเคเรามาแกะกล่องกันเลยครับ มาดูว่าข้างในเป็นไงนะครับ อันนี้ก็ออนไลน์ทั่วไปเลยนะครับ มีทั้ง TikTok Lazada นะครับ Shopee ได้หมดนะครับ มาแล้วครับ โอ้ชิ้นแรกครับ มีนามบัตรด้วย มีนามบัตรด้วย เนี่ย ใช้ได้นะครับ ดูดี เปิดกล่องออกมาครับ มี bubble นะครับ มี bubble สักหน่อย หลังจากข้างในครับ นี่พี่ก็มาเป็น Ophtus นะครับ Ophtus ฉีกสติกเกอร์ออก เปิดออกมานึกว่าโทรศัพท์ยังไม่หมดครับ โอ้โห มีข้างในด้วย มีผ้าเช็ดครับ มีผ้าเช็ดแว่น โอ้ทำดีอยู่นะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นคู่มือหลายภาษา แล้วก็นี่เลยครับ ไฮไลท์ Ophtus นะครับ ตัวนี้ขนาดตัวที่ถูกที่สุดยังทำดีขนาดนี้ครับ เอามาครับ โอ้ตัวนี้เคลียร์จริงครับ ตัวนี้เคลียร์นะครับ พอดีว่าตัว X Armor นะครับ มันใส่แล้วมันเหลืองนะครับ ไม่ค่อยชอบนะครับ เลยเอาตัวนี้ดีกว่านะครับ ก็แล้วแต่คนนะครับ บางคนทำงานกราฟิก บางคนทำงานทั่วไปนะครับ พอใส่แล้วนะครับ ก็ถือว่ากรองสีฟ้าได้นะครับ กรองสีฟ้าได้ เวลาตาแห้งนะครับ ก็โอเคนะครับ แต่ว่ามันจะมีการซูมเข้าไปนิดนึงครับ ทำให้ภาพข้างหน้ามันใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ อันนี้ ถ้าใคร สายตาสั้นนะครับ ก็ช่วยนิดนึงนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นเลนส์ธรรมดาทั่วไป เอาไว้กรองแสงเฉยๆไม่ใช่แว่นสายตานะครับ แต่ถ้าใครอยากสั่งแบบ มีสายตาด้วยนะครับ ระยะสายตาด้วยก็สามารถสั่งได้นะครับ คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ครับ อยากทำเฉยๆครับ สรุปแล้วผมไม่ชอบ X Armor เพราะว่ามันเหลืองนั่นเอง ผมก็เลย มาเอาตัวนี้แทนนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ถูกที่สุดด้วย โอเคครับ สวัสดีครับ